เข้มหัสวีร์ขอบคุณนะ หยิบผลไม้ให้หน่อย โอ้ยน่ารักจังเลย ขอบคุณค่ะ เอ้าได้กินไหมเนี่ย
เข้มนานมาก
โอ้ยเข้มขอบคุณมากเลยนะ ขอบคุณแทนแฟนคลับเข้ม
Bitches.
CF จ้ะ เสื้อใหม่กางเกงใหม่ CF เก่งเหลือเกิน
ไม่อยากไปแล้วไม่อยากไปกับมุกดาเหรอ
ชื่อนี้
มอแม่กับมอมุก
เนี่ยคุยกันตรงนี้แหละพี่น้องเนี่ยเราคุยกันตรงนี้ไม่อยากไปกับมุกดาเหรอ
เฮ้ยเละขนทำไมอะเนี่ย
ทำไมต้องจับนิ้วทำไมต้องจับนิ้ว
ไปกับแม่ก่อน
ไปกับคุณแม่ก่อน
เขาอาจจะมีคนที่ไปด้วยไปกับคุณแม่ครอบครัวอยู่แล้ว เราอย่าเพิ่งไปดึงเวลาเขามาให้เขาใช้ชีวิตของเขาก่อน เราก็
วันสำคัญเราก็ให้เขาอยู่คนสำคัญเขาสำหรับเขาสำหรับเราเขาสำคัญกับสำหรับเราทุกวัน
ให้พูดใหม่ให้พูดใหม่ พูดใหม่ทีนึงอะไรสำคัญไม่สำคัญจับใจความ
แล้วพี่อยากไปกับใคร
ไม่อะไร